สวัสดีค่ะแม่นัทคนเดิมเพิ่มเติม นั่นก็คือช่วงใหม่ของเรานั่นเองนั่นก็คือช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะและคลิปเนี้ยแม่นัทจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกันค่ะ เขาก็จะมองเราเราไม่บายกับเรา โหยสดชื่น แต่ก็ไม่บายเรือเขานะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเรือ และแล้วเราก็มาถึงที่เราจะพามาเที่ยวแล้วนะคะไปชมกันค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะชุมชนศาลากุลค่ะและที่นี่ศูนย์การเรียนรู้ผ้าบาติกค่ะ อันนี้เราเห็นคุณป้าทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะว่าให้เรามีอะไรเรียนรู้บ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณป้ารัตดาหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูเห็นป้าชื่อป้ารัตดาบาติกอันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำผ้าลายพระราชทานค่ะ ลายขอค่ะ
อันนี้ที่คือลายขอนะคือมันเป็นตัวขอใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวเอสค่ะ
ตัวเอสอ๋อ
ค่ะ แล้วมีลายหัวใจ
อ๋อลายหัวใจอ๋อ
หลายๆอย่างหลายๆลาย
อ๋ออันนี้คือที่มาของลายนี้ได้มาจากอะไรคะคุณป้า
เป็นลายพระราชทานของคุณหญิงสิริวัณวลีค่ะ ให้ชุมชนทำแล้วก็เพื่อจำหน่ายให้ข้าราชการหรือชาวบ้านทั่วไปได้มี
อืม อืม
ผ้าลายขอใส่
อ๋อค่ะแล้วอันนี้เขาเป็นน้ำอะไรอะคะ
คือน้ำเทียนค่ะ
น้ำเทียนแล้วก็ผสมสีใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ เทียนมันจะมีสีของเขาโดยตรงเลย เทียนสำหรับทำผ้าบาติกค่ะ
อืมไม่ใช่เทียนปกตินะต้องเป็นเทียนสำหรับทำผ้าบาติกอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติของเทียนทำผ้าบาติกนี้เป็นยังไงคะคือ เขาจะซักไม่ออกใช่ไหมคะแบบซัก
เทียนเป็นตัวกั้นสีค่ะ
กลัวกั้นสี
ค่ะ ถ้าเราทำผ้านี้แล้วปั๊มเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปจุ่มสี
อืม
แล้วก็ตากแล้วก็ซักแล้วก็ต้มตรงนี้จะเป็นสีขาวค่ะ
อ๋อ
ผ้าสำเร็จแล้วอยู่ด้านในค่ะเดี๋ยวไปดูได้
อ๋อ ก็คืออันนี้คือทีแรกอะเข้าใจว่าพอจุ่มลายไปแล้วสีอะจะอยู่ในนี้ ไม่ใช่นะ เป็นตัวกั้นสี <laughs> กันไม่ให้สีติด
ค่ะ
<laughs> เราก็นึกว่านั่นอ๋อ
อ๋อ
เป็นความรู้เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้มาเที่ยวเราจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าการทำอันเนี้ยเขาทำกันยังไง เราก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ เราทำต่อที่
มันมีทั้งหมดกี่ลายคะคุณป้า
ลายนี้ก็จะมีลายไทยก่อนแล้วก็ลายหัวใจแล้วก็ตัวเอสลองทำไหม
แล้วเขาจะเละไหมเนี่ย
มีผ้า
มีป้า
อืม
ป้า ใช่
ค่ะมีผ้าสำรองให้เอง
ป้าก็บอกก็กลัวเหมือนกันแหละเอาอันเล็กไปละกัน ให้เทสก่อนทำค่ะ
ว่าเดี๋ยวเราเปิดทัวร์ขึ้นไปแหล่งท่องเที่ยวเราก็จะชวนนักท่องเที่ยวให้ทำด้วยค่ะ
ก็คือตอนแม่นัดมาเนี่ย คือ ที่ชุมชนแห่งเนี้ยยังไม่เปิดให้ท่องเที่ยวนะคะ แต่เขาเห็นเป็นแม่นัด <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คือแม่นัดอะขอเขามาเป็นกรณีพิเศษค่ะ โอ้โห นี่ <laughs> อันนี้ปั๊มได้เลยใช่ไหมคะ
ปั๊มได้เลยค่ะ แล้วก็กดหน่อย
โอ้โห สวย สวย อ้าวยัง โอ้ย อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าต้องแรงอีก
ๆถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วใช่ไหมคะ
แต่มันตอนปั๊มอันแรกไม่ยากอันที่สองต้องให้ต่อเนื่องกันถ้าไม่ต่อเนื่องกันก็ใช้ไม่ได้นะ
โอ้นั่นแหละ อันที่สองนี่คือเป๋นี่คือเป็นคนหลายใจนะคะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ ดึงเลยค่ะแล้วก็กด อ่า
เอาละ
ดึงขึ้นเลย
อายเขานะเนี่ยทำไม่ตรงอ่ะ เฮ้ย ก็ได้อยู่แหละ
ได้ค่ะได้มันก็ต้องมีบ้างแล้วนะ
อันนั้นมันต้องมีบ้างเนี่ย ป้าเขาให้กำลังใจแม่นัดบ้างนะ
ทำเสร็จแนะนำให้ไปท็อปเจริญ ไม่ไหวเลยร้านแม่
เอ้ย นี่แหละมันเป็นแบบว่า โน้ตฮาวเนี่ย โฮมเมดนี่ไง เราเก็บไว้เป็นที่ระทึก นี่เราเก็บไว้เป็นที่ระทึกเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอานี้ไปย้อมเลยเราทำเป็นผ้าพันคอ
แล้วแม่ก็เปิดประมูลนะ อันเนี้ย ผืนละ5 บาท โอเค อันนี้เราก็มาดูวิธีการทำที่ถูกต้องและสวยงามนะคะ ส่วนอันนี้เราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกของเรา นี่มันต้องเป็นอย่างนี้
ป้าระดาก็ทำให้เก่งหรอกแต่ต้องตีเส้น
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคประจำป้าระดาเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
ต้องตีเส้นตีเส้นบางครั้งก็ไม่ตรงตาเรามันเนาะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วก็คือทำเป๋ทุกคนนั่นเอง เป็นเขาให้กำลังใจ
ค่ะ เป็นงานศิลปะค่ะถ้าขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปย้อมสีได้เลยค่ะ
ย้อมสีนี้มันมีสีแบบไหนบ้างอะคะ
สีจะมีหลายๆสีตามที่สั่งแต่ว่าอันเนี้ยเราผสมไว้แล้วจะมีสีฟ้า
เราจะไปย้อมกันเลยดีกว่า นี่ก็คือขั้นตอนการจุ่มนะคะ อันนี้เป็นสีอะไรนะคะคุณป้า
สีฟ้า สีของโยฮัน สีสำหรับทำมัดย้อมอะค่ะ
เป็นแบบอ๋อนี่คือผ้ามัดย้อมแต่ว่าเป็นแบบปั๊มลายใช่ไหมเมื่อก่อนเขาก็จะเป็นมัดๆใช่ไหมที่หนู
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอ้ถูกต้องเก่งจริงๆ
<laughs>
แต่อันนี้แบบว่ารุ่นใหม่แล้วไงเป็นปั๊มลายโอ้โหอยากได้ลายอะไรก็ได้เลยนะคะ
ใช่ มีหลายลาย ลายใบไม้ ลายผีเสื้อ ลายหัวใจ
เราต้องผ่านการขยำใช่ไหมคะ
ไม่อะ ก็คือเราจะบิดไง
อ๋อบิดนี่คือบิด Nope. บิดตัวไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่บิดตัวนะคะบิดสีให้แห้ง
ถ้าเราบิดสีไม่แห้งมันจะหมาด
อืม
มันจะด่าง
อืม
ทำแค่นี้แหละแล้วก็ไปตาก ตากแล้วก็ไว้2 วันแล้วค่อยไปซักแล้วก็ต้มเอาเทียนออก
อืม โอ้ยลายแบบสวยมากกันเนี่ย คนปั๊มต้องแบบฝีมือดีๆแน่เลยนะวันเนี้ย <laughs> เออไวลายเขต อันนี้พอจะขายได้ไหมคะสัก5 บาทอะไร
<chuckles> เอาไปทำเนี่ยได้ค่ะ กระเป๋า
กระเป๋าใช่ไหมคะครูก็ป้าให้กำลังใจเราว่าทำกระเป๋าได้
จ้ะกระเป๋า <chuckles> ทำกระเป๋าได้ค่ะ
ป้าบอกเอาไปทิ้งเถอะ
<chuckles>
อันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะ แต่สำหรับคนที่อยากมา เที่ยวชมแบบแม่นัดรอศูนย์เปิดแล้วค่อยมานะคะ อันนี้เมื่อย้อมผืนของแม่นัดแล้ว อันนี้คือผืนที่ใช้จริงสำหรับลูกค้า อันนี้จริงๆคือแม่นัดทำเองนะเนี่ยแม่นัดแอบมาทำไว้
แล้วก็พับมาตรงนี้
สีเขาดูติดง่ายมากเลย
เสร็จแล้วก็ตาก
ค่ะ
ช่วยจับตรงปลายนิดนึงนิดเดียวพอเดี๋ยวมือเปื้อน
หูลายอะไรเนี่ยสวยจริงๆเลย
ใครทำก็ไม่รู้
<laughs> แล้วก็นอกจากอันนี้คุณป้ามีสินค้าอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมี กระเป๋ามัดคามเครื่องปั้นดินเผาแปะผ้าไหม แล้วก็จะเป็นชุดบาติกชุด DIY อยู่ด้านในอะค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยมีสินค้าเยอะตรงนี้ไปชมกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพี่อะไรคะ
อ๋อ พี่ชื่อวชิรพรแจ้งเอี่ยมนะคะ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ยินดีที่ทางทีมงานนะคะมารู้จักกับกลุ่มรัตดาบาติกนะคะเนี่ยชุดที่พี่ใส่นี่ก็เป็นฝีมือของกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็น
อยากใส่มั่ง
ชายอยากใส่ไหมคะมีจำหน่ายนะคะ
มีจำหน่ายใช่ไหม
ตอนแรกๆสุดนะคะ กลุ่มที่นี่เนี่ยเขาจะทำแต่เป็นผ้ามัดย้อมนะคะ เพราะว่าทางนี้เนี่ยก็จะถนัดในเรื่องของการทำผ้ามัดย้อมนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็โดยท่าน อดีตอธิบดีนะคะท่านสุทธิพงษ์ จุนเจริญนะคะตอนนี้ท่านเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยท่านก็ได้ขอพระราชทานในเรื่องของลายผ้านะคะจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์นะคะเป็นผ้าลายขอแบบที่คุณน้องถืออยู่นะคะเหมือนที่คุณพี่ใส่
อันนี้คือที่แม่นัดไปทำมาเมื่อกี้เป็นกระเป๋าอะไรเป็นไงล่ะ
ใช่ พอมาทำเป็นกระเป๋าเหมือนคุณน้องถือนะคะก็เลยดูดีนะคะกระเป๋าเนี่ยตอนแรกๆเขาจะเป็นสไตล์เป็นผ้ามัดย้อมเห็นไหมคะเป็นลายอย่างนี้นะคะ หลายแบบนะ
อันนี้เป็นลายปั๊มแล้ว
เป็นลายปั๊มนะคะแต่อันเนี้ยไม่ใช่ทำง่ายๆเป็นงานฝีมืองาน handmade นะคะถูกไหมคะ
ใช่เห็นไหมเมื่อกี้แม่นัดก็ทำสวยอยู่
<laughs> เพราะว่าจะต้องผ้าบาติกคือวิธีการทำเทียนนะเขาจะมีปั๊มใช่ไหมคะไปชุบเทียนแล้วก็มาใส่ในลายผ้าเห็นไหมคะที่น้องๆทำกันเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็มาทำเป็นเสื้อผ้านะคะเป็นกระเป๋านะคะ
ใช่ค่ะ
หลากหลายรูปแบบ
แล้วก็สินค้าที่นี่นอกจากผ้าบาติกแล้วมีอะไรอีก
อ๋อก็จะมีในส่วนที่น้องก็ทำนะคะก็จะเป็นเศษทำเศษผ้าเอาเศษผ้ามาทำเป็นพวงกุญแจก็มีเพราะว่าเกาะเกร็ดนะคะก็คือได้ชื่อว่าในส่วนของการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะก็เอาเศษผ้ามาประยุกต์ให้มันเข้ากับสไตล์นะคะสไตล์นะคะเอามาเศษผ้าไหมผ้าอะไรต่างๆนะคะค่ะก็ในส่วนของอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ทางกลุ่มนะคะก็ช่วยเหลือในส่วนผู้ประกอบการในเกาะที่เอามาจำหน่ายในศูนย์ที่นี่นะคะแล้วก็ในส่วนของที่นี่เองนะคะนอกจากเป็นกลุ่มที่ทำผ้านะคะแล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่ซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของOTOPนวัตวิถีก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะคะเขาก็จะมีบริการเรื่องอาหารด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เป็นชุมชนมุสลิมมาอยู่ที่นี่1วันท่านได้อะไรบ้างได้เยอะแยะเลยนะคะก็ลองมาดูนะคะว่า สิ่งแรกที่ท่านได้ก็คือ1นะคะ ได้นั่งเรือข้ามฟากมาบางคนยังไม่เคยนั่งเรือเลยตั้งแต่เกิดมาแล้วก็จะรู้สึก
ต้องอาศัยความกล้าแน่นอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบตากล้องเรานี้น่ากลัวมาก
<laughs> ใช่ค่ะเสร็จแล้วมาถึงเนี่ยก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะ
งั้นก็วันนี้ขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำสินค้าต่างๆให้แม่นัทอะ
ค่ะขอบคุณนะคะถ้ายังไงมีอะไรก็สามารถติดต่อได้นะคะในเพจแล้วก็ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีนะคะเบอร์โทรศัพท์ 025800704 หรือนะคะในเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
และแม่นัทก็วันนี้ก็คือได้กระเป๋าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะลองระบายสีโชว์ฝีมือดูว่ามันจะเละไหมใครสนใจฝีมือแม่นัทรอเอฟท้ายคลิปได้เลยค่ะเละ อันนี้นะคะที่พี่เขาบอกว่าชุดระบายสีผ้าบาติกนะคะ มันเป็น DIY ให้เราทำเอง และมันมีหลายลายด้วยอันนี้คือกล่องสุ่มเหรอคะสุ่มว่าเราได้ลายไหนเฮ้ยไม่ใช่ละมันมีลายให้เลือกตึ้ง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  ระดับแม่ต้องลายไหน สุ่มละ กล่องสุ่มเอาลายไหนดีอะ1 2 3เอาลายนี้ละกัน แตนแตนแตนเดี๋ยวเราไประบายกันดีกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะฝีมือผ้าบาติกของแม่นัทนั่นคือ มีรูปน้องวิด้วย
อันนี้น้องวิเหรอเนี่ย
นี่ ใช่มีลายเซ็นน้องวิเพราะว่าน้องวิบินมาหาแม่นัทแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็บินกลับไปใครที่อยากมาศูนย์การเรียนรู้ผ้าบาติกแล้วได้ทำกิจกรรมแบบแม่นัทนะคะคือได้ทำผ้าบาติกแบบนี้แล้วก็ผ้ามัดย้อมแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เป็นมัดย้อมนะคะเขามีแบบปั๊มลายแบบแม่นัทนะคะสนุกมากเลยเขาบอกแล้วนอกจากที่กิจกรรมแบบนี้แล้วที่นี่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะได้แก่เกาะเกร็ดวัดเจดีย์เอียงแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาให้เรามาเที่ยวกันได้เลยนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะแม่นัทต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะที่อำนวยความสะดวกให้แม่นัทมาทำกิจกรรมวันนี้ค่ะราบรื่นมากและก็สนุกมากเช่นกันค่ะแล้วคลิปหน้าแม่นัทจะพาไปเที่ยวชุมชนไหนจังหวัดอะไรอย่าลืมติดตามที่เพจพาทำพาทานนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่นัทจะพามาเที่ยวOTOP Nawatwithiแบบง่ายๆนะคะเพียงแค่คลิกเดียวก็สามารถเที่ยวภาคเหนือใต้กลางออกตกและภาคอีสานครบจบทุกภาคกันเลยค่ะถ้าอยากซื้อสินค้าOTOPจากชุมชนก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะคะเพราะที่นี่รวมสินค้าทั่วประเทศนอกจากเราจะได้สินค้าแล้วก็ยังได้ส่งเสริมเศรษฐกิจภายในชุมชนอีกด้วยนะคะทุกครั้งที่อยากเที่ยวแบบวิถีชุมชนก็คลิกเลยที่ www.otoptravel.net แค่คลิกคุณก็จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินสุดฟินกันไปเลยจ้า